หม่ำ จ๊กมก เผยชีวิตตอนอยู่กับเสี่ยตา ย้อนกลับเป็นคนเดียวในประเทศที่กล้านินทาเจ้านายอย่างเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล เพราะใครที่ได้ติดตามคลิปในรายการต่างๆจะรู้เลยว่าพี่หม่ำนั้นชอบบ่นเวิร์กพอยต์มาก เพราะว่าไม่ว่าจะไปรายการไหนๆเจ้าตัวก็บ่นสารพัด ยิ่งคลิปล่าสุดเจ้าตัวก็ได้บ่นเรื่องรถที่บอนั้นมีพอโดยเจ้าตัวได้เผยว่าบอจุดก็ใหญ่แต่ไม่ลงทุนช่วงนี้หลังมีข่าว แก๊งสามช่าแยกวงหรือยุบรายการชิงร้อยชิงล้านอยู่บ่อยครั้ง ร้อนจนต้นสังกัดและหม่ำ จ๊กมก แต่ล่าสุดก็มิวายมีข่าวลือว่าหม่ำ จ๊กมกได้ลาออกจากรายการชิงร้อยจนเท่งเถิดเทิงน้องชายคนสนิทออกมาชี้แจงที่งานบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ยอมเฉลยสาเหตุไว้ว่าเขาไม่ไหวตอนเล่นเกมเพราะเกมบางเกมมันก็ค่อนข้างหนักและอีกอย่างแกมีงานไปคุมค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเลยไม่มีเวลาก็เลยจะเอาบอลเชิญยิ้มเอาแจ๊สชวนชื่นและนายเดอะคอมเมเดี้ยนมาสมทบถามว่าคุยกันนานไหมว่าเขาจะลาออกเขาไม่ไหวมาตั้งนานแล้วแต่เขาก็พยายามดึงมาตลอดเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเล่นเกมสิเขาบอกว่ามันก็ไม่สมบูรณ์หาทางออกมาหลายทางแล้วเพื่อให้เขาอยู่ต่อส่วนที่เขาบอกว่าจะลาออกเพราะกลัวเท่งกับโหน่งล้อเรื่องทำตาคือมันเป็นคาแรคเตอร์ใหม่ในสายตาของทุกคนและแน่นอนว่า เราเกิดต้องอำอย่างในบทแต่สายตาเขายังมีความปราณีอยู่ตาหวานถามว่าล้อตลอดไหมก็เจอกันทุกครั้งเหมือนเชิญชวนแซวสนุกสนานเรียกรอยยิ้มกันแต่ที่เขาลาออกเพราะเขาไม่ไหวภาพลักษณ์ที่คนจำเท่าที่อัดมาหลายเทปมีบอลแจ๊ดนายมาสมทบมันสนุกขึ้นนะแต่ยอมรับว่ามันก็แปลกๆอยู่นั่นแหละสามคนที่เข้ามาใหม่ทำอำตลอดว่าเหมือนหายไปคนหนึ่งนะก็ยังพูดเหมือนกันอยู่จะมีโอกาสที่พี่หม่ำมาแจมในบางเทปไหมก็มีแต่ว่าช่วงนี้แกไม่ค่อยว่างภาพลักษณ์ภาพจำสามคนสามชาติถามว่าเสียดายไหมทั้งหมดทั้งมวลยังมีความสนุกอยู่แต่ถ้าถามว่าอยากให้เหมือนเดิมไหมเราก็อยากให้เหมือนเดิมเคยพูดกับทุกคนว่าถ้าเรามาอยู่ด้วยกันชิงร้อยเนี่ยเราจะอยู่สักถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ไหมให้น้องมันรู้ว่าโอ้โหเล่นกันมาอย่างยาวนานจนแก่เลยเหรอเราอยากเห็นภาพอย่างนี้แต่เนื่องด้วยสังขารก็ยื้อบอกเอาไว้ว่าเว้นที่กินข้าวกันได้ไหมเพราะเป็นรายการเดียวที่พี่หม่ำจะทำอะไรกินสดๆไงไว้เอามาเจอกันได้ไหมเพราะเราไม่ค่อยได้เจอกันนะชิงร้อยก็เหมือนโอกาสที่เราได้เจอกันเดือนหนึ่งมาเจอกันครั้งแต่แกบอกว่าไม่ไหวเพราะช่วงเล่นเกมค่อนข้างใช้พลังงานเยอะพร้อมย้ำไม่มีปัญหารักกันเป็นพี่น้องดูแลกันไม่ใช่แค่สามคนแต่ดูแลยันครอบครัวของเราด้วย